อาการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโกในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอปโกจึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับเกษียนไม่ใหม่ครับผมเป็นข้าราชการนี่เป็นเป็น,ผ,นผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อํานวยการฮะ,น,ะนี่ขนาดผู้อำนวยการยังต้องเดินขึ้นเดินลงนะฮะไม่ใช่นักการนะฮะแต่ว่าพอเกษียนปั๊บแม่มมันพอสักสามเดือนให้หลังท่านั้นมันเริ่มปวดที่เข่านะ กี่ข้างครับเ,เสียวก่อนข้างข้างขวามาก่อนนะก็ยังทนอยู่นะนรกว่ามันอาจจะผิดท่าผิดทางอะไรเงี้ยพอหนักขึ้นมาย้ายมาข้างซ้ายแล้วก็เป็นนานอากาศไม่ค่อยดีแม่บ้านก็เลยบอกว่าพี่ลองไปเช็คดูที่ว่ามันม,มันมันปิดปวดเพราะ กินยาพาราแล้วมันก็ไม่ไม่หายปวดอ่าฮะอยากแค่ปวดไม่ดีขึ้นอ่าก็ไปคุณลุงอยากรู้เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ผมก็เอาเอ็กกับเอ็กแป๊บเดียวก็ได้ฮะสองข้างเลยสองข้างเลยครับอออกมาก้าวฟรีมาดูแล้วหมอคุณหมอก็ชี้ว่าคุณเห็นไหมคุณลุงเห็นไหมข้างบนข้างล่างสองข้อเนี่ยมันไม่มีอะไรขั้นกลางเลยขั้นกลางเลยเสื่อมแน่นอนแล้วผมก็ถามทำยังไงเขาบอกเอายางงี้เดี๋ยวขั้นต้นนี่ก็เอายาไปทานก่อน แล้วไปต้องไปเอ็กซ์ไปทำกายภาพบำบัดด้วยหมอ,อกายภาพบำบัดก็ให้อุปกรณ์ช่วยชีวิตก็คือสนับเข่าสองข้างแล้วก็ซัพพอร์ตหลังตอนหลังไปทำไอ้สแกนแม่เหล็กอีกเพราะว่ามันมีอาการเสียวผิดปกติก็เลยได้มาอีกหนึ่งโลก,ก็คือกระดูกหลังทับเส้นกระดูกประสาทหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับผมผมก็มานึกแล้วาเอะเรานี่ไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองอะไรบ้างหรอจะฝาก ชีวิตไว้กับหมอโรงพยาบาลอย่างเดียวหรือ,อนะครับจากนั้นมาผมก็อันน่ะเดี๋ยวนี้มันมีปรมาจารย์ในโลกอินเทอร์เน็ตีม่มาอาจารย์กู่ะก uh ูเกิลนะฮะนึกอะไรไม่ออกบอก Google uh huh. ผมก็เปิด Google เลยข้อเข่าเสื่อมได้สัมผัสได้ทดลองทดลองครับไม่มีอะไรดีวันนี้ก็สั่งผลิตภัณฑ์ทับงผ,ผลงานของอ,อาจารย์มามาปั๊บเย็นคุณต้อนกออาหารหนึ่งชั่วโมงนะนะเราก็ทาน พอเช้าวันที่หกตื่นเช้าตามปกติมาเอ๊วันนี้ขามันเบาๆก็ลองลองแบบไม่เอามือเท้าลาบันไดอ่า uh huh. หนึ่งเออได้ฮะสองสามได้ร้ะสามสี่ห้าได้คุณต้นเอ้ยนะเหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่จากที่เราหดหูในหัวใจเนี่ยนะผมลงไปแลผมก็ผมเผลอตัวจริงๆผมไปนั่งเอามือลูบหวกวันเองนะหก <6 S 1> วนันครับวันที่หกฮะ แล้วที่สมองผมนะั้นมันแล่นไงพอ,อรเราหายปับ๊บเราก็นึกถึงญาติโกโหติกาเพื่อนอ่าที่เขามีปัญหาก่อนหน้าเราเออนะผมคิดนะผมพูดเลยบอกว่าแม่บ้านนี่ถ้าไอ้นี่มันดีจริงนะพีพ่พี่มีพ,พ,พ,พี่น้องรู้คนรู้จักที่ไหนเนี่ยนะผมก็จะแจกให้กินหมดเลยไปหากินไม่กินกินก่อน <c oughs> ไม่กินก่อนหายเอาตาังค์คืนมากินไม่หายโอเค <c oughs> เอาของคืนมา ก็ฝากพี่น้องก็แล้วกันนะว่ามีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับเหมือนที่ผมทําอยู่ทุกวันนี้ก็คือ,อพยายามเสาะแสวงหาเป็นทางเลือกให้กับคนที่เขามีปัญหาคใครไม่เป็นโลกข้อเข่าเสื่อมไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหนทีนี้ก็ฝากอย่างนี้ว่านะาเราเป,เป็นทางเลือกนะผมรับประกันเรื่องของตัวนี้ตัวเรื่องของอันตรายเนี่ยมันเป็นข้างเคียง ผลข,ข้างเคียงมันไม,มไม่มีจริงๆนะครับหรือแต่หายกับไม่หายนะครับแต่ผมว่าถ้ามีวินัยหายทุกคนครับผมทร,ทร,ทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะัมันมันปวดอะค่ะมันเจ็บขับรถก็เจ็บโอ้ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช่แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลยใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วไปหาหมอไหมครับไปค่ะคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่า น่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม,อมก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์ ray, แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริงๆแล้วคุณหมอฟันพงไหมครับว่าจะรักษายัางไงให้หายก็เขาบอกว่าให้ออกกําลังกายตรงข้อเขาอ่านะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายแหล่ ที่เป็นสูตรของเขาเลยครับครับก็ปฏิบัติตามนั้นแล้วดีขึ้นนะคะก็ดีขึ้นบ้างดีขึ้นบ้างก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทําลายข้อเข่าใช่เห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วยใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบเป็นค่ะคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็งมันจะกำจะแบนนี่จะลําบากมากอืมแต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะไม่ล็อกแล้วว่างไม่ไม่ไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะอ๋อมันแค่แข็งมันไม่สะดวกใช่ค่ะกลางไม่สุด ใช่ค่ะแล้วเวลาจะกรรมก็คือปวดใช่ค่ะมันจะเจ็บมันจะเจ็บมันจะเจ็บอ่าฮะแต่ตอนนี้หายแล้วค่ะแล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนําอาจารย์ใช้วค่ะว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะเชื่อไหมเหรอคะก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วค่ะก็ต้องเชื่อตุลาห้าเจ็ดที่รู้จักงานวิจัยของของอาจารย์ใช่ค่ะก็พอได้ก็สั่งจากพ่ออเนี่ยค่ะอ่าฮะแล้วก็รีบทานเลยแล้วผลกี่วันรู้สึก ประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อนครับข้อนิ้วมือประมาณสิบห้าวันนะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะไม่เป็นอีกเลยออันนี้ยืนยันได้นะคะยืนยันได้เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมันมันทํางานก็ลําบากเดินก็เจ็บหัวเข่าก็เจ็บใช่ค่ะใช่ค่ะทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมานทรมานอแล้วแล้วกลับ หัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่าหัวเข่านี่ประมาณประมาณยี่สิบกว่าวันได้ไหมคะหลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณยี่สิบกว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอเดินได้มากขึ้นครับค่ะแล้วก็ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วยสอนค่ะตอนนี้ก็ยังตอนนี้ก็ยังสอนคือคือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้นจากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลง เดินขึ้นเดินลงก็ปกติทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสองครับค่ะแต่ความรู้สึกมันต่างกันต่างค่ะเดินขึ้นปกติแล้วที่สําคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะพานักศึกกษานัเรียนไปท่านศึกษาส่วนน้องนูตก็ต้องเดินค่ะและที่สําคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ําไปเจอห้องน้ําแบบยองยองโอ้โหนั่งได้ค่ะทดลองตัวเองด้วยใช่ตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดี ก็เอาเข้าดีว่าทดสอบตัวเองปาก้ไนั่งได้สุดเต็มร้อยขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลยนี่ยืนยันได้โอ้โหยอดเยี่ยมเลยจริงๆค่ะทำอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้นครับครับแข็งแรงขึ้นไหมแข็งแรงค่ะแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับรู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่อายุประมาณ ยังไม่ถึงห้าสิบนะคะอโหอันนี้ป่วยนานนะครับเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะอืประมาณสามปีค่ะตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคิวทั้งสองข้างหรือข้างสองข้างค่ะสองข้างเลยค,คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะก็กระดูกบ,บาง บางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเขาเ,เพราะว่าจะ,จะต้องผ่าค่ะและ้วล้วปวดนะฮะปวดแล้วก็บวมสองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลยนะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแล้วก็ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะครับแล้วใช้อะไรในการออช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิตอ,อ๋อไ,ไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์ ไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะอ๋อดิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะคือพูด<จ>ง่ายๆก็มีการศึกษาใช่ค่ะมีการสอบถามอามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วค่ะสรุปว่าไม่ตัดสินใจจะผ่าตัดไม่แน่นอนไม่ทําแน่นอนเมื่อปี55ลูกสาวก็ไปค้นพบ ดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะครับค่ะก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะการวิจัยลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะโอ้หนึ่ง <1 S 1> อาทิตย์ผ่านไปที่ฉันก็หายปวดหายบวม แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ15วันจากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของโอเปอเรชั่นบิมดีขึ้นเลยเหรอฮะดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะสามารถเดินหรือว่าเดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวมออกกาลังได้ไหมฮะออกกําลังก็ได้แต่เราต้องทําตามตามวัยตามวัยของเรานะคะไม่ไม่หักโหมนะคะคือทําตามวค่ะยืนในเวลานานยืนได้ไปวัดไปวาไไปด้นั่ง พระเพียบได้พระเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลยครั้งสุดท้ายนะคะทอดพระป่าก้าวรับเมื่อเดือนสิงหาก้าวัดก็จะต้องถี่ถีถีเก้าวัดต้องต่อกันนะขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้องไม่ต้องโอ้ยสบายเลยนะฮะค่ะถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะดีค่ะแล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะยังก็ต้องไปขอหมอว่า ขอตรวจเลือดนะคะ LDL HDL อะไรประมาณนี้ค่ะคุณหมอบอกว่าแถมไตให้อีกอย่างเพราะว่าคือจะต้องตรวจให้ครบเซตออ๋ตรวจไตด้วยค,าค่าการทำงานของไตเป็นอไ่ครับผลทุกอย่างดีหมดสมัคดโดนหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่าเอองานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคือคืออน,นี่ความเป็นจริงรทุกอย่างค่ะคว่า คุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัวคนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวก็ไม่เหนื่อยด้วยค่ะต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำใช่แต่นีไตก็ปกติดีปกติค่าเลือดปกติดีทุกอย่างดีทุกอย่างโอ้โหคุณหมอยึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมากค่ะแล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอะ ใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะโอ้ใหนึ่งปีพบแพทย์แค่หครั้งค่ะเริ่มสงสัยแล้วว่าทําไมแข็งแรงใช่ค่ะคุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะไตเราก็ปกตินี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมมากๆดีกว่าค่ะนะครับดีมากมากเลยค่ะครับผมขอบพระคุณคุณวิพามากครับขอบคุณมากครับ มีอีกหลายท่านด้วยกันนะครับที่มีประสบการณ์ดีๆและอยากจะแบ่งปันกับพวกเราในห้องนี้แต่ว่าผมมีน้องปลาอีกหนึ่งท่านนะครับสาวสวยของเราจะสัมภาษณ์แขกรับเชิญอยู่อีกมุมหนึ่งของออบริษัทแอปโกเนี่ยนะครับเพื่อจะได้เป็นความรู้กับพวกเราด้วยผมขออนุญาตที่จะพักเวทีตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วไปติดตามบทสัมภาษณ์ของน้องปลากันครับ ของคุณต้นนะคะก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะทางนี้ก็เป็นปัญหาข้อเข่าเสื่อมอีกเช่นกันนะคะแต่ว่าเป็นเรียกว่าหน้าใหม่ที่ไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนเลยนะคะไม่เคยออกรายการโทรทัศน์มาก่อนจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าปัญหาสุขภาพในเรื่องของข้อเข่าเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างนะคะครับคือตอนตอนแรกเลยนะครับคือผมกลับรถกลับมาบ,บ้านนะครับ แล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับมันรู้สึกว่าปวดตรงพวกเข่าทั้งหมดเลย <c oughs> ทีนี้ผมก็ทนอยู่ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวดทนไม่ไหวกว็าทางออกแฟนผมในลูกบอกว่าพ่อไปโรงพยาบาลเถอะจะได้ <c oughs> รู้ว่าเป็นอะไร <c oughs> แต่แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับผมไปพบมาสามหมอนะครับทีนี้หมอบอกว่าลักษณะจากยยนี้ก็ตามฟิล์มเอ็กซเรย์ <c oughs> บอกว่า เป็นโรคข้อข้อเสื่อมข้อเข่าเสื่อมค่ะทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายากแก้ปวดยาคลายกล้าเมเนื้อแล้วก็ยานวดครั้งหลังสุดผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อนค่ะเพื่อนเขาบอกว่าอาการก็ดีขึ้นมากค่ะเพื่อนที่แนะนํานี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกันปวดเข่าเหมือนกันแล้วไม่ใช่ครัยังไงคะ พวกก็เป็นเบาหวานนะอ๋อเป็นเบาหวานเป็นเบาหวานทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็กินตัวนี้ไปนะครับก็บอกปัจจุบันนี้เขาเขาก็สบายแล้วคือดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วผมก็เลยมาเปิดเน็ตเพรเปิดเน็ตเสร็จปั๊บอ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่มีจะไม่มีสารเคมีผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลยลักษณะการลุกการเดินของผมไปไหนยังไงก็จะนี้เดินนั่งเดินอะไรก็สบายหมด เนี S <S ่ครับคุณภาพชีวิตดีขึ้นคุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินห้างได้ได้แล้วสบายใจแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหาตอนนี้รู้สึกปวดข่าแล้วเริ่มเข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่เคยเชื่อทีนี้ผมอยากจะเชิญชวนนะเพื่อนผูงนะครับหรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้นะครับโปรดตัดสินใจเถอะว่า ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยมันได้กับตัวผมเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับถ้าไม่เชื่อก็มาลองดูนะครับมาลองดูได้เลยก็เจ็บเจ็บเข่านะคะตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วมีอาการเจ็บเข่านะคะเจ็บจนจนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลําบากจากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะ อยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลยหาเจ็บเจ็บสลับกันบางทีก็เจ็บทั้งซ้ายทั้งขวาเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลังอไปถึงไหลอะไรก็ไปหาหมอค่ะก็คุณหมอว่ายังไงก็แพ้แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวมอ๋อคุณหมอให้ยาแก้ก็ให้ใขยาไข้เส้นยาแก้ปวดค่ะก็แพ้ยาขาบวมขาบวมตุ๋ยเลย Oh. เวลานั่งรถนั่งนั่งนะไม่ได้ขับนะฮะนั่งกระแทกทีเจ็บเจ็บหลังเจ็บมากเจ็บจนแบบทรมานนะ,ะคะรู้ชวนไปกินข้าวอย่างนี้บอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเถอะเวลาขึ้นขึ้นข้างบนนะฮะต้องต้องมือต้องคอยพยุงจับ สาจับราวไว้ใช่ค่ะค่อยๆก้าวเท้าก้าวเท้าก้าวเวลาลงมาเสียงก็แกล้งอะไรอย่างงี้ค่ะค่ะแล้วมาเริ่มสนใจตัวผลงานของอาจารย์ได้ยังไงคะค่ะเจอที่รายการนะคะดูทีวีอยู่ค่ะดูทีวีค่ะค่ะก็สนใจค่ะแล้วแฟนก็บอกอมดีนะของอาจารย์นี่ดีนะครับค่ะมีอาการวิจัยรับรองงานวิจัยรับรอ่ะง ก็เลยขับรถมาขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพกกระเพกมาหาเป็นพี่เป็นเยอะนะต้องกินกินไอ้นี่ด้วยค่ะไอ้น้ำน้ำมังคุดด้วยค่ะปรากฏว่าสามวันเอยทําไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอไปห้างไปเลยก็อยากไปซื้อของอยากสามวันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะข่าวค่ะ อ๋ก็ดีขึ้นเยอะเลยหาสามวันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติขับรถก็ได้ปกติแล้วคุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้วดีมากเลยค่ะดีมากเลยค่ะเรามาดูปัญหาของข้อเข่าเราเห็นว่าจะมีส่วนที่ชี้อยู่เนี่ยทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมากกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็ยับจะเจ็บนะครับเมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมากเสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับมันก็มันก็แน่นอนอย่อมจะมีปัญหาก็จะเห็นมีมีพุนๆนันนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูกทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันเกี่ยวกับไม่เลือยขาวยังไงมันเกี่ยวกับไม่เลือยขาวก็คือว่า ไม่เลอกขาวเนี่ยเขาหลังสาร3ตัวเยอะเกินไปที่เราเรียกว่า T n f a l p h a i n t e r l e น6แล้วก็ i n t e r l e u 1 7มากกว่าปกตินะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับแล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไรมันก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันทำลายทำให้เกิดกอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นก็คือต้องลดสาร3ตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับเราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืชห้ตัวที่พูดถ,ถึงเมื่อกีน้นี้คือมังคุดดำถั่วเหลืองฝรั่งโบบกนะครับแล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่ามัน สามารถลดสาร3ตัวนี้ได้จริงๆเราก็ให้อาสาสมัครใช้จากนั้นเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะฮะในจากเลือดนะครับแล้วก็ดูว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสารสตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับสารสาตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับเป็นไปตามมาตรฐาน ถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรามันก็ควรจะหลังเท่ากันใช่ไหมฮนะควรจะหลังเท่ากันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นก็ปรากฏว่ามันหลังตัวแรกหลังจาก15วันแค่7%เท่านั้นเองนะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ7%ตัวที่2เหลือ65%แล้วก็ตัวที่3เหลือ50%เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่าทุกๆคน ที่ใช้เลิตภัณฑ์นี้ในวันที่15จะต้องได้ผล